สวัสดีค่ะ พวกเรา ปวส2เทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิคภูเก็ตค่ะ ดิฉันนางสาวปรารถนานุ่นพาค่ะ
ดิฉันนางสาวเฟโรจดอลล็อกค่ะ ดิฉันนางสาวสุภทิพย์ชัยดำค่ะ
ดิฉันนางสาววิไลพรวิดิพงศ์ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องการวิเคราะห์และออกแบบระบบนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
บทที่ 4 การวิเคราะห์และการออกแบบระบบ ขั้นตอนและวิธีการในการวิเคราะห์และออกแบบระบบ ก่อนที่จะเริ่มลงมือทำการวิเคราะห์และออกแบบระบบนั้น จะต้องทราบถึงขั้นตอนและวิธีการในการวิเคราะห์และออกแบบระบบ ซึ่งหมายถึงการทำวิเคราะห์ระบบงานปัจจุบัน นั่นคือการนำเอาระบบงานปัจจุบัน มาทำการวิเคราะห์ เพื่อค้นหาปัญหา กำหนดปัญหา และกำหนดวิธีการแก้ปัญหา ซึ่งในแต่ละขั้นตอนจะมีวิธีการต่างๆ ที่สามารถนำมาใช้สำหรับการวิเคราะห์ และออกแบบระบบ ซึ่งมีอยู่มากมายหลายวิธี ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับนักวิเคราะห์ ระบบจะนำวิธีการใดมาใช้ในขั้นตอนใด ต้องดูถึงความเหมาะสมของวิธีการกับขั้นตอน การค้นหาปัญหาของระบบเดิมที่ใช้อยู่ การที่นักวิเคราะห์ระบบจะทราบได้ว่าองค์กรที่จะทำการวิเคราะห์ระบบนั้นๆ มีปัญหาหรือไม่ จะต้องทำการแยกแยะระหว่างปัญหาที่เกิดขึ้นจริงกับปัญหาที่เกิดขึ้นจากการตั้งข้อสังเกตของบุคลากรในองค์กรว่าเป็นปัญหา นักวิเคราะห์ระบบจะต้องฉลาดพอที่จะวินิจฉัยข้อแตกต่างระหว่างสองปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ และเข้าใจถึงปัญหาที่แท้จริงกับผลของปัญหา เช่น การไม่มีสถานที่เพียงพอสำหรับพนักงานในสำนักงาน ปัญหาที่เกิดขึ้นดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องการไม่มีพื้นที่เพียงพอสำหรับพนักงาน แต่ที่จริงแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นคือการจัดระบบการวางสิ่งของยังไม่ดีพอ การที่ไม่มีเพียงพอเป็นเพียงอาการของปัญหาเท่านั้น นักวิเคราะห์ระบบต้องทำความเข้าใจ
ภายนอก 1. รายงานปัญหาที่มาจากระดับผู้บริหาร 2. รายงานปัญหาที่มาจากระดับผู้ตรวจสอบ 3. รายงานปัญหาที่มาจากระดับลูกค้า 4. รายงานปัญหาที่มาจากระดับคู่แข่งขันทางธุรกิจ 5. รายงานปัญหาที่มาจากระดับตัวแทนจากปัจจัยภายใน 1. การประมวลผลทางคอมพิวเตอร์ 2. ข้อมูลสถิติทางด้านการเงิน 3. จากผู้ใช้ 4. งบประมาณ 5. ผู้ตรวจสอบภายในบริษัท 6. จากแผนวิเคราะห์ การวางแผนงานเพื่อศึกษาปัญหา สิ่งสำคัญที่ต้องทำเพื่อเป็นพื้นฐานการวางแผนในอนาคตมีอยู่ 3 ประการ คือ 1. การกำหนดหัวเรื่องของปัญหา 2. การกำหนดขอบเขตของปัญหา 3. การกำหนดจุดประสงค์หรือเป้าหมาย
การศึกษาผลกระทบของระบบงาน เมื่อการพัฒนาระบบเริ่มต้นขึ้น การศึกษาถึงปัญหาความต้องการ และความเป็นไปได้ของระบบได้ครอบคลุมอยู่ในขั้นตอนและการวิเคราะห์ระบบงานแล้ว ดังนั้นการค้นหาของขอบเขตของระบบและผลกระทบของระบบจะต้องถูกทำไปพร้อมๆกัน การศึกษาผลกระทบของระบบงานแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือ 1. ใครที่จะโดนกระทบ 2. ผลงานจะส่ง สิ่งที่ควรจะมีในรายงานแสดงหัวข้อปัญหา แนะนำถึงลักษณะของปัญหาทั่วไป เช่น หัวเรื่องของปัญหา ขอบเขตของปัญหา เป้าหมายในการแก้ปัญหา อธิบายถึงแนวทางเบื้องต้นในการแก้ปัญหา แสดงให้เห็นถึงส่วนที่ก่อให้เกิดปัญหา และก่อนที่จะไปเกี่ยวข้องกับข้อมูล ให้คำนิยามของปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างกระจ่างแจ้งชัดเจน เน้นให้เห็นถึงเป้าหมายในการศึกษาเพื่อทำการแก้ไขปรับปรุง ให้คำแนะนำที่ดีเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้น อธิบายถึงหลักการหรือเหตุผลในการแก้ไขจากแนวความคิด
คำศัพท์ท้ายบท ค้นหาปัญหา
Problem finding
กำหนดปัญหา
Problem definition
วิธีการแก้ปัญหา
Problem สรุป 1. การขาดการสนับสนุนจากระดับผู้บริหาร เพราะไม่ผ่านความเห็นชอบในแต่ละขั้นตอนมาแล้ว 2. ความไม่เข้าใจในปัญหาและเป้าหมายที่วางไว้ เพราะในขั้นตอนการศึกษาความเป็นไปได้ มีการอธิบายอย่างละเอียดถึงปัญหาที่เกิดขึ้น และเป้าหมายที่กำหนดไว้เพื่อการแก้ไขต่อไปในอนาคตไว้แล้ว 3. การประมาณการที่ผิดพลาดทำให้เวลาและค่าใช้จ่ายต่ำกว่าความเป็นจริง